ก็ดีใจนะฮะดีใจวันนี้ก็ตั้งแต่ ผู้นำทุกส่วนนะครับสี่เสาหลักนะฮะโฆษกชาวบ้านประธานอสม นะครับหน่วยทหารนะครับหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ ขอขอบคุณ ประชาชนนะฮะขอบคุณหมอขอบคุณคนไข้ด้วยที่ทำให้เราได้มาร่วมกันนะครับในการที่ได้มาเนี่ยทำกิจกรรมแบบนี้ แล้วก็ภาพนี้ก็เป็นภาพที่แสดงถึงความอบอุ่นแสดงถึงความรักนะที่ทุกภาคส่วนที่มีต่อเพื่อน พี่น้อง ที่เป็นร่วมอยู่ในพื้นที่เดียวกัน นะครับก็ยะลาเรานี่มีอะไรที่ดีๆหลายๆเรื่องนะครับวันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นถึงความเข้มแข็งถึงเรื่องของความอบอุ่นความรักความสามัคคีที่มีนะครับตอนนี้ ปัญหาต่างๆเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยก็จะดีขึ้น เรื่อยๆนะครับก็ด้วยความรักความสามัคคีแบบนี้แหละนะครับก็ผม ในนามของ นายแพทย์ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าแล้วก็ ในนามของจิตอาสา 904 นะครับก็เป็น กำลังของในหลวงของพระมหากษัตริย์นะครับที่ได้ลงมาในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็รู้สึกมีความปลื้มปิติและก็มีความยินดีนะครับที่ได้เห็นภาพแบบนี้แล้วก็ขอให้หมอแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะหมอนะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับและหวังว่า เราก็จะได้ร่วมกันในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนคนอื่นอีกนะครับที่มีความเดือดร้อนก็ขอให้ได้แจ้งข่าวกันมานะครับฝากทหารด้วยนะก็ถือเป็น ลูกหลานนะครับพี่น้องประชาชนของคนไทย ที่มาอยู่ร่วมกันในพื้นที่นะครับขอบคุณนะครับ